สวัสดีครับพบกับผมช่องฟาร์มฝันปันสุขบั้นปลายของชีวิตนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวชุดนอนนานะครับ ลูกค้าสั่งประกอบมา แล้วก็ลูกค้าเอามาติดตั้งเองนะครับ ผมก็พอดีแวะผ่านมาก็เลยเข้ามาดูนะครับ ก็ตัวนี้จะมีในส่วนของ charger นะครับ เป็น charger PWM 30 แอมป์นะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีเบรกเกอร์ ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จุด terminal หลอดไฟนะครับ อันนี้ผมประกอบมาสวยงามเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น แบตของลูกค้าเองนะครับ ก็ผมจะประกอบแค่ชุดตรงนี้มา เป็นชุดนี้นะครับ ผมประกอบมานะครับ ก็ อันนี้ลูกค้าติดตั้งเองนะครับ ผมประกอบมาลูกค้าติดตั้งเอง ก็จะมีหลอดไฟ DC นะครับ <coughs> หลอดไฟ DC สว่างมากนะครับตอนกลางคืน แล้วก็จะมีแผง 35 วัตต์ นะครับ แผง 35 วัตต์ ที่ลูกค้าเอามาติดตั้งเองนะครับ เป็นติดตั้งที่ชัยนาทนะครับ <coughs> ก็ ชุดนี้ ราคาไม่แพงนะครับ ผมประกอบ ตัวนี้อยู่ที่ 500 กว่าบาท นะครับ แล้วก็ที่เหลือ แผงโซลาร์เซลล์ลูกค้าก็ซื้อเอง แบตซื้อเองนะครับ ผมประกอบแค่ชุด charger มาให้ นะครับ แล้วก็ผมมาทำปลั๊กเชื่อมต่อให้ เพราะว่าลูกค้าว่าจะมีการถอดเข้าถอดออกแล้วก็ถือไปนาด้วย อะไรแบบนี้ครับ ผมก็เลยทำสายให้ ลูกค้าใหม่อีกทีหนึ่ง อันนี้ไป หาหลอดไฟ แล้วก็ แผง <coughs> ลูกค้าบอกว่าเคลื่อนที่บ่อยมาก แล้วก็ แต่ผมก็บอกวิธีว่าเสียบให้ถูกนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ บวกลบให้ถูกนะครับ แล้วก็เวลาคีบแบตเหมือนกันครับ คีบบวกลบให้ถูก ถ้าไม่ถูกก็อาจจะช็อตได้ ก็เลยบอกให้ลูกค้าไปนะครับ ก็ลูกค้าก็บอกว่าถูกใจมากนะครับ เพราะว่าถือไปไหนมาไหนได้หมดเลยนะครับ ครับแล้วก็มาทดสอบเปิดหลอดไฟกันนะครับ ก็หลอดไฟตัวนี้นะครับ จริงๆมี2หลอดนะครับ เดี๋ยวลองทีละหลอดนะครับ ก็กดปุ่มเปิดไฟนะครับ ปึ๊บ หลอดไฟก็จะโชว์ที่ หน้าจอนะครับ แบบนี้ เราก็มาดูเนี่ยครับ กลางคืนจะสว่างมากนะครับ อันนี้เปิดกลางวันให้ดู ก็สังเกตง่ายๆนะครับ เวลาเปิดปิดก็จะมีรูปหลอดไฟขึ้นนะครับ ถ้ามีรูปหลอดไฟขึ้นแสดงว่าเปิด กดอีกครั้งก็จะปิดไปแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ปิดดีกว่านะครับ ครับมาดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ ก็ เลื่อนไปนะครับ 13.8 ผมตั้งค่าการชาร์จนะครับ 12.6 คือให้กลับมาทำงานอีกครั้งนะครับ 11.5 คือต่ำตัดนะครับ 24H คือเปิดปิดเองนะครับ เปิดปิดหลอดไฟเองนะครับ B1 คือแบตน้ำหรือแบตตะกั่วกรดนะครับ ลักษณะการทำงานประมาณนี้ครับที่ผมตั้งไว้ให้ลูกค้านะครับ ก็จากนั้นก็เปิดแผงโซลาร์เซลล์ไป เพื่อให้ นะครับ จะเห็นว่ามีแผงชาร์จแบตนะครับ แบบนี้นะครับ ครับมาดูในส่วนของการชาร์จแบตมือถือนะครับ ก็ จะเสียบ เข้ากับเต้ารับตรงนี้นะครับ เป็น USB นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็มาเสียบที่มือถือนะครับ มาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถชาร์จมือถือได้นะครับ เพราะว่าเป็นไฟ DC นะครับ ก็สามารถเสียบชาร์จได้เลยนะครับ ถ้าแบตหมดหรือว่า ไม่อยากเสียบไฟบ้านก็มาเสียบที่โซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ ไม่ใช้ก็ถอดออก ปกตินะครับ เห็นไหมครับ อีกครั้งนะครับ เสียบเข้าไป ก็จะชาร์จแบต นะครับ ชาร์จแบตตรง นี้นะครับ จะมีรูป สายฟ้าขึ้นนะครับ ถอดออกนะครับ ไม่ได้ใช้ก็ถอดออกได้ ครับ